คือที่ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาคืออยากพิสูจน์ว่าในแต่ละ tier มันแตกต่างกันยังไง แล้วก็คือมันเห็นผลชัดเจนอยู่นะทุกคน ฉันคือคนที่ไม่ค่อยกินรังนก แต่ฉันเห็นแม่กิน แล้วเคยเห็นเขาบอกว่ารังนกอ่ะมันมีหลายเกรด มีตั้งแต่แบบแพงแบบพรีเมียมไปจนถึงราคาถูก ฉันก็งงเว้ยว่าแบบอ้าวแล้วแต่ละอันมันต่างกันยังไง ทีนี้มันมีวิธีพิสูจน์ง่ายๆที่บ้านก็เลยรู้สึกว่าเอาหน่อย ต้องลอง อันนี้เป็นตัวแรกนะ เขาจะออกเป็นขาวๆขุ่นๆหน่อย ตัวที่สองก็จะเป็นขุ่นๆเหมือนกัน แต่ว่าสีมันจะไปทางแบบเข้มกว่านิดนึง แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัวเดียวเลยที่มีสีออกเหลืองทองแบบนี้ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผ่านไปหนึ่งวันแล้วผลจะออกมาเป็นยังไง อันนี้หลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมงอีฟเอามาเปลี่ยนใส่ถาดใสนะ มันจะได้เห็นชัดๆ อันนี้เป็นตัวแรก อันนี้เป็นตัวที่สอง แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่สาม ทุกคนอันนี้คือผ่านไปหนึ่งวันแล้ว เห็นความเปลี่ยนแปลงปะอันที่ยังเป็นชิ้นๆ แล้วก็มีสีเหลืองทองคืออันนี้ อันนี้ก็ยังมีความเป็นชิ้นอยู่ แต่ว่าตัวนี้คือแบน